สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมปี 2566 ค่ะทุกคนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 เตรียมรับมือดีๆนะคะพายุฤดูร้อนค่ะ 40-60% เลยนะคะนะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงด้วยลูกเห็บตกแล้วก็ระวังฟ้าผ่าด้วยนะทุกคน ชาวนาอย่างเราเตรียมไถนานะหาพันธุ์ข้าวให้ทันค่ะนะคะเพราะทราบมาว่าปีนี้แล้งจริงๆทุกคนเอาให้ทันนะโดยเฉพาะอีสานตอนบนเนี่ยแห้งแล้งตลอดนะคะต้องรีบเลยนะทุกคนค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะจับตาความกดอากาศต่ำค่ะทวีกำลังแรงเป็นพายุหมุนเขตร้อนค่ะเคลื่อนปกคลุมอ่าวเบงกอลค่ะตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 11 พฤษภานี้นะคะวันที่ 8 ทุกคนก็คือวันจันทร์ดังนั้นวันนี้วันเสาร์นะมีโอกาสไถหว่านรีบให้ทันนะทุกคนค่ะนะคะโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะทุกคนค่ะรายงานว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างนะคะคาดว่าจะทวีความแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมค่ะและจะเคลื่อนไปปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางในระยะถัดไปค่ะขณะที่สภาพอากาศประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ถึง 11 พฤษภาคมนะคะในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะคะไทยตอนบนค่ะอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งหลังจากนั้นทุกคนในวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ค่ะจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นค่ะในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะคะรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าได้ทุกคนค่ะในบางพื้นที่เนาะโดยจะเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป หลังจากนั้นค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนค่ะระมัดระวังกันด้วยนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูในแต่ละภาคกันเลยนะตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือเป็นอันดับแรกค่ะช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะคะอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30% นะคะของพื้นที่ค่ะมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-29 องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36-43 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับในวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะและมี อากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะร้อยละ 40-60 ของพื้นที่เลยค่ะมีลมกระโชกแรงนะคะลูกเห็บตกบางแห่งนะทุกคนสำหรับวันที่ 11 ค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่เลยทุกคนค่ะกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-26 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสเนาะทุกคนค่ะนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างค่ะในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่นะคะมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะนะสำหรับวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่เลยจ้าทุกคน กับมีลมกระโชกแรงนะคะและลูกเห็บตกบางแห่งนะทุกคนนะระมัดระวังด้วยนะสำหรับวันที่ 11 ค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูภาคกลางกันค่ะภาคกลางนะคะวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ค่ะอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยร้อยละ 10-20% นะทุกคนต่อมาวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ค่ะอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% นะคะของพื้นที่ทุกคนค่ะมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะสำหรับวันที่ 11 ค่ะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะทุกคนค่ะต่อมาเรามาดูภาคตะวันออกกันบ้างค่ะสำหรับภาคตะวันออกวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ค่ะโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ค่ะของพื้นที่เนาะทุกคนสำหรับวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 นะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ค่ะกับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะคะและสำหรับวันที่ 11 พฤษภาค่ะทุกคนค่ะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ค่ะกับมีลมกระโชกแรงค่ะบางแห่งนะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-26 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเลยค่ะทุกคนค่ะ ต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 อากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ค่ะและวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 นะคะอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเลยทุกคนแม่น่ากลัวอยู่นะระมัดระวังค่ะต่อมามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะนะวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 นี่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วจะอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรเลยค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรค่ะวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 นะตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเลยค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้นะความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะเรามาดูกรุงเทพและปริมณฑลกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ค่ะอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งค่ะโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ค่ะสำหรับวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะทุกคนค่ะอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ค่ะของพื้นที่นะมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งค่ะและวันที่ 11 นะทุกคนค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ค่ะกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะความเร็วลมนะคะอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะทุกคนค่ะและในช่วงอากาศที่ร้อนจัดนะอย่าลืมจิบน้ำดื่มน้ำบ่อยๆนะทุกคนค่ะระวังโรคลมแดดด้วยเนาะทุกคนและระหว่างที่แบบมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเราอย่ายืนใต้ป้ายโฆษณานะคะหรือว่าต้นไม้ใหญ่เนาะงดใช้โทรศัพท์ค่ะ สำหรับวันนี้มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะและจากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย